ก็สถานที่ท่องเที่ยวที่แรกที่เราจะพาไปแนะนำเป็นสถานที่ไหนคะพี่เอก
เกาหลีใต้ครับ
อ่า
โอ้ยแล้วพี่เอก
ยอดฮิต
ได้ไปมาไหมคะเทปนั้น
ไปมาเกาหลีใต้ครับ
มีชื่อเกาหลีกลับมาบ้างไหมคะ
มีครับจนจังแก
อ๋อ
หนูก็มีชื่อเกาหลีเหมือนกันค่ะพี่เอก
อะไรครับ
สวยจังเธอ
โอ้โห
อาอาจารย์คงไม่ต้องสักชื่อใช่ไหมครับ
อาจารย์มีไหมคะ
ไม่เอาดีกว่าชื่อไทยเนี่ยดีแล้ว
อาจารย์ครับผมว่าเราไปดูประตูโบราณกันดีกว่าครับที่ธงแดมุนครับ
ทีนี้ปัญหาใหญ่ก็คือว่าเวลาเราใช้ speed shutter ช้าเนี่ยก็จะต้องใช้ขาตั้งกล้อง
ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินคุณลืมเอาขาตั้งกล้องมา
ครับ
เราสามารถประยุกต์ใช้สิ่งอื่นให้เกิดประโยชน์ได้ด้วย
อ่า อ่า
ไปดูกันดีกว่าครับ
งั้นเราไปดูกันเลยครับ
ครับได้ครับเราก็ได้ อุปกรณ์ประกอบแล้ว
สวยไหมครับ
ดูเสร็จแล้วเหมือนกับเข้าไปอยู่ในบรรยากาศนั้นจริงๆเลยครับมีที่ไหนครับ
อันดับต่อไปไปไหนครับ
ครับ
ไปประเทศจีนค่ะเราจะพาไปท่องเที่ยวที่สระมังกรดำ
ประเทศจีน ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหอากาศสดชื่นมากครับตรงนี้เขาเรียกว่าบึงมังกรดำนะครับภาษาจีนเขาเรียกว่าเคยหลงฐานครับเคยหลงฐานเนี่ยก็คือแหล่งที่สำหรับเก็บกักน้ำนะครับน้ำมันจะไหลมาจากทางนู้นนะครับเห็นไหมครับทางนู้นไปเทือกเขาหิมะมังกรหยกครับแถวนี้ก็จะเป็นเขื่อนครับน้ำนี่ก็จะไหลไปเรื่อยไปจนถึงเมืองโบราณลี่เจียงนู่นนะครับบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่ น่าถ่ายภาพมากที่สุดนะครับวิธีการถ่ายอันดับแรกนี่ครับเห็นชัดๆเลยครับบึงมังกรดำเนี่ยจะค่อนข้างนิ่งเพราะนั้นเปรียบเหมือนกับกระจกที่จะสะท้อนเงานะครับไม่ว่าจะเป็นเงาสะพานเงาเจดีย์เพราะนั้นอันดับแรกของการถ่ายคือถ่ายภาพเนี่ยนะครับอย่าลืมเก็บเงาเข้าไปด้วยนะครับ โอ้โหเป็นไงครับ
โอ้โหอาจารย์ครับสุดยอดมากเลยครับ
สวยมาก
เงาสะท้อนน้ำน้ำมันนิ่งด้วย
ยังกับกระจกเลยครับ
อ่านะครับ
ประทับใจมาก
ครับ
มีอะไรประทับใจอีกไหมครับ
และ ที่ต้าลี่ลี่เจียงเนี่ยนอกจากเราไปสระมังกรดำแล้วนะครับ
ครับ
เรายังไปวัดเฉินเซิง
I'm back.
ตอนนี้ด้านหลังเราก็จะเป็นเจดีย์สามองค์
ใช่เจดีย์สามองค์แต่ไม่ใช่ด่านเจดีย์สามองค์
ไม่ใช่ใช่ไหมครับผมนึกว่ามาตั้งนานอยู่สุพรรณอยู่เลย
อ่า
ไม่ไง
ทีนี้การถ่ายภาพวิวแบบนี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยคือฟิลเตอร์ พี แอล
ทำไมล่ะครับอาจารย์
ฟิลเตอร์ พี แอล เราต้องการเน้นความเข้มของสีฟ้า
อ่า
นะครับให้ท้องฟ้าเนี่ยมันมีฟ้าเข้มเมฆเนี่ยเห็นชัดว่าเป็นเมฆ
ครับ
นะครับเพราะนั้นเราจะใช้ พี แอล ในการช่วยตัดแสงสะท้อนและทำให้ท้องฟ้าสีเข้มขึ้น
โอ้โหอาจารย์สุดยอดเลยครับฟิลเตอร์มันทำได้ขนาดนี้เลยแหมแต่ทำได้ขนาดนี้งั้นเราจะตอบแทนด้วยการพาไปกินอาหารดินเนอร์อร่อยๆพร้อมชมการแสดงที่พม่าดีไหมครับ
ที่พม่าที่ไหนครับ
อืมพม่า
เรือกาลเว่ครับ
อ๋อ
อยากรู้ว่าเป็นยังไงอาจารย์ไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันครับ
ทั้งอิ่มและอร่อยเลยครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราถึงที่เขาเรียกว่าเรือกาละเวกครับเราจะมารับประทานอาหารเย็นกันที่นี่แล้วก็มาชมโชว์สวยๆ
我跟就在漫步镇沙场，我也想一起不带感情的身旁，而你穿上高端，说我摸不到，我尽量得到点无一张金难考，黄昏让金子常常真假，人面身上下的影子。
ทีนี้การแสดงบนเวทีเนี่ยแสงค่อนข้างน้อยแล้วเราก็ถ้าเราใช้แฟลชเนี่ยแฟลชก็ตกไปไม่ถึงหรือว่าแฟลชจะทำให้ภาพแบนเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้แฟลชการไม่ใช้แฟลชเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ ไอ เอส โอ ที่สูงขึ้นนะครับเท่านี้ก็พร้อมที่จะถ่ายภาพ การแสดงบนเวทีได้แล้วครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับมีฟิลเตอร์ ครอสสกรีน อยู่ในมือนะครับก็หยิบมาแล้วก็ใส่บนหน้าเลนส์เสียนะครับ แสงไฟก็จะออกมาเป็นประกายแฉกนะครับดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับ
เป็นไงครับอาจารย์
แหมพออิ่มแล้วมาปั๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บเลย
มีแรงเลยครับเพราะว่าเบรกหน้าเราจะพาไปเที่ยวสามสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ ในประเทศไทย
ในไทยบ้างใช่ไหมอ่านะครับ
ใช่ครับ กับ
สามดาราสาวเหมือนเดิม
เออสวยและเซ็กซี่อ่
สุดยอด
ใช่
า
อยากรู้ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนรอชมเบรกหน้าค่ะ
ครับผม
โฟโต้สตอรี่ ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห